สวัสดีครับพบกับช่องตอง8อีกครั้งนะครับ วันนี้ จะพามาลุย ดินดงนะครับดินดงนะครับหมายถึงดินแดงนะครับดินสีแดงนะครับที่ เขตนี้เขาจะเรียกกันว่าดินดงนะครับ ก็คือ ดินดงเริ่มจะทยอยถอนออกกันแล้วนะครับเพราะว่าดินทรายหมายถึงดินโคกนะครับก็หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็ จะหมดแล้วนะครับจะถอนกันหมดแล้ว หลังจากนี้ก็จะลุยดินดงนะครับก็คือดินแดง เนี่ยครับแต่ต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าดินแดงเนี่ยเป็นดินที่ การดูแลวัชพืชง่ายนะครับง่ายหมายถึงว่า วัชพืชที่มันจะขึ้นมันจะขึ้นได้น้อยกว่าดินโคกนะน้อยกว่าดินทรายครับแต่ว่า อัตราของการเกิดมันนะครับการเกิดของต้นมันนะครับที่เราปลูกมันจะ น้อยนะครับหมายถึงมันดินมันจะเป็นลักษณะของดิน ไม่ค่อยดินไม่เก็บน้ำนะดินไม่เก็บน้ำเนี่ยนะมันจะเป็นดินเป็นผงนะครับอย่างเงี้ยแตกเป็นผงเนี่ย นะครับมันจะดินจะเป็นดินแตกผงนะครับเนี่ยก็คือดินดงนะดินดงดินแดงนี่นะครับ นะครับก็หัวมันก็จะได้แค่นี้นะครับนะอันนี้89นะจะได้แค่นี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับดินดงนี่เหมาะนะครับเหมาะที่สุดนะครับเหมาะสำหรับที่สุดก็คือการ เจาะน้ำนะครับเจาะน้ำและปลูกพวกข้าวโพดนะครับถั่วลิสงพวก พืชที่อายุสั้นนะครับพืชระยะอายุสั้นประมาณ3 เดือน 4 เดือนเนี่ยนะครับเหมาะที่สุดนะครับแต่ต้องเจาะน้ำนะครับต้องเจาะน้ำ เนี่ยครับเห็นไหมเห็นหัวมันไหมครับก็คือ ไม่มีนะครับไม่มีมันอาจจะเป็นเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับอัตราการรอดของต้นมันมันค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเกิดเราปลูกตามธรรมชาตินะเพราะว่าดินดงเนี่ยมัน น้ำมันไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ชุ่มน้ำนะมันจะไม่ซับน้ำไว้นะน้ำจะผ่านไวนะผ่านเร็วเวลาฝนตกมันก็จะแห้งไวนะครับ เห็นไหมอัตราการเกิดน้อยคราวนี้นะครับ เราก็พออัตราการเกิดน้อยมันก็จะแบบนี้ครับ ก็จะได้แค่ซีกเดียวนะครับ ไอ้ส่วนที่ ก็จะมาอธิบายว่าการใครที่มีดินดงนะครับก็คือดินแดงนะครับ ควรนะครับควรต้องเจาะน้ำครับเจาะน้ำ จะดีที่สุดนะแต่ว่ามันก็จะเปลือง ค่าแรงนะเปลืองค่าแรง แล้วคราวนี้ โอกาสของการเกิดต้นมันที่มันเกิดน้อยนะครับเกิดน้อยก็เพราะว่าดินดงนะครับดินดง ก็คือดินแดงนะครับ เวลาเราไถนะมันจะ ไถได้ไม่ลึกนะครับมันจะไถได้ไม่ลึกนะมันจะเป็นฝุ่นตลบอบอวนมันจะไถได้ไม่ลึกโอกาสเวลาเราเสียบคือเวลาเราปลูกมันนะปลูกมันไปมันก็จะ ปลูกได้ตื้นนะครับพอปลูกได้ตื้นแล้วเนี่ยครับผลของการปลูกตื้นนะครับผลของการปลูกมันตื้นนะครับ ก็คือไม่ได้กดนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่คือการลักษณะนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ มันล้มนะครับ พอฝนมาพอน้ำ ไหลทางนะ มันก็จะล้มพอมันล้มพอมันเอียงข้าง รากที่มันยังไม่เกาะนะครับรากที่มันยังไม่ได้เกาะดินนะหมายถึงว่ามันยังไม่เกาะดินมันยังเป็นรากอ่อนๆอยู่นะ มันก็จะทำให้ต้นมันเราล้มพอต้นมันเราล้มแล้วก็มันจะเอียงข้างหนึ่งก็คือรากมันจะขาดไปข้างหนึ่งนะครับมันจะขาดไปหนึ่งข้างนะครับก็ทำให้เกิดเห็นไหมครับทำให้เกิดต้นมันทำให้เกิดหัวมันซีกเดียวนะครับพอมัน เติบใหญ่มาเป็นผลผลิตมันก็จะได้หัวมัน ซีกเดียวฝั่งเดียวนะครับนะ นี่ครับดินดงจะเป็นลักษณะนี้นะครับดินดงปลูกยากครับแต่ดูแลครับดูแลง่าย ดูแลง่ายหมายถึงว่าพวกวัชพืชพวกต้นหญ้าเนี่ย แทบจะนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีแต่ว่าแปลงนี้ก็ค่อนข้างรกนะครับเพราะว่ามันติดกับป่าคอมมิวนิสต์นะ ป่าคอมมิวนิสต์ป่าโน้นเขาปล่อยไว้นะครับที่ตรงนั้น10 ไร่เขาปล่อยไว้เลยนะไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไปไหนนะเขาปล่อยไว้หลายปีแล้วนะเป็นป่ารกร้างนะครับยังเป็นป่ารกร้างเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งแปลงเลยนะมันก็เลยปลิวมาว่ายังเป็นป่าคอมมิวนิสต์ครับ นี่ครับก็คือปัญหาของดินดงนะปัญหาของดินดงก็คือการ ปลูกได้ตื้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งนะเวลาเราไถมันจะ ไถไม่เข้านะไม่ว่าจะใช้ผานอะไรนี่เห็นไหมครับ พอผลของการปลูกตื้นครับปลูกต้นมันตื้นนี่ครับเห็นไหมครับ พอปลูกตื้นแล้วมันจะ เห็นครับมันจะ ลมมาฝนมาในระยะเวลาที่มันยังไม่แทงรากยังไม่เกาะรากดีนะครับยังเกาะรากแบบสองรากสามรากอย่างนี้นะครับนะ ทำให้ต้นมันล้มนะครับนี่ต้นมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับต้นมันก็จะ เป็นอย่างนี้จะเอ็นลักษณะนี้นะครับจะเอ็นลงลักษณะนี้พอเอ็นลงรากที่มันยังไม่เกาะนะมันก็จะขาดนะครับมันก็จะขาด เห็นไหมครับเกาะเอ็นลงลักษณะรากมันก็จะขาดนะครับนี่มันจะเอ็นลงลักษณะนี้ รากฝั่งนี้มันก็จะขาดพอขาดแล้วมันก็จะเหลือรากที่เกาะอยู่3-4 รากมันก็จะเติบใหญ่มาเป็นหัวนะครับ พอมันโตมาเป็นหัวแล้วมันก็พอเวลาถึงเวลาเราขุดถึงเวลาเรา ถอนนะนี่ครับมันก็จะได้ลักษณะซีกเดียวนะครับนี่คือผลของการปลูกมันตื้นนะครับเสียบมันตื้นนะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าเสียบตื้นไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของการไถได้ดินโคกนะดินโคก ครับดินโคกคือดินทรายนะ เราก็ถ้าปลูกตื้นนะครับมันก็จะคืออย่างที่บอกครับต้นมันเนี่ย หัวมันเนี่ยมันจะหากิน บริเวณพื้นผิวนะครับนะ ก็คือถ้าเราปลูกตื้นผลของมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมให้ดูนะครับส่วนใหญ่แปลงนี้เป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับ นี่ครับหัวจะใหญ่นะครับแต่ เห็นไหมครับนี่คือผลดีของการปลูกตื้นนะครับปลูกตื้นปลูกไม่ลึกนะ ก็คือมันจะหากินได้เวลาเราหว่านปุ๋ยหว่านอะไรมันจะหากินได้ง่ายนะเหมือนกับ รากของมันจะอยู่บริเวณพื้นผิวดินนะส่วนใหญ่นะครับนะส่วนใหญ่ของมันสำปะหลังนะครับ อันนี้คือผลดีของการปลูกตื้นแต่ผลเสียเห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวผมวางก่อนหนัก ผลเสียเห็นไหมครับผลเสียก็คือ ซีกเดียวนะครับเห็นไหมพอมันขาดเนี่ยมันล้มเนี่ยนะที่จริงมันจะต้องตั้งแบบนี้ตั้งตรงแบบนี้นะ พอเราเสียบตื้น พอลมมามันล้มแบบนี้ครับน้ำมามันล้มมันเอียงแบบนี้นะ พอเอียงก็ทำให้ รากตรงนี้ครับมันขาด รากตรงนี้มันขาดแล้วส่วนหัวที่เหลือเนี่ยก็คือมันยังเกาะอยู่ซีกหนึ่งซีกครับเกาะคราวนี้มันก็เจริญเติบโตมาเห็นไหมครับฝั่งนี้ ก็เจริญเติบโตช้าก็คือมันขาดไปแล้วนะ ก็คือมันโดนลมโดนฝนมันก็ขาดไปแล้วนี่นะครับ ผลข้อเสียของการ เสียบมันตื้นหรือว่าปลูกมันตื้นนะครับ ส่วนข้อดีก็คือมันมีโอกาสได้หัวใหญ่เพราะว่ามันเหมือนกับหากิน เวลาปุ๋ยเรา มันหากินบนผิวดินนะมันหากินคือมันไม่ลึกนะมันก็จะหากินบริเวณผิวดินปุ๋ยที่เราหว่านเป็นเมล็ดหรือว่าที่เราฉีดฮอร์โมนแล้วมันไหลลงตามพื้นมันก็ฝนตกมานิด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 หน่อยหน่อยนะครับฝนไม่ตกฝนตกไม่หนักมันก็สามารถที่จะได้ดูดซึม ก็คือได้ดูดซึมแร่ธาตุง่ายกว่าที่เราจะเสียบลึกหรือว่าปลูกลึกนะครับ ส่วน ระยะการปลูกนะครับระยะการปลูกของมันนะครับของมันที่ดีนะครับการปลูก ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ2ข้อนะครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะ เนี่ยครับ2ตานะครับ2ตาขอโทษทีกับ2ตาเห็นไหม1นะครับ1 2เนี่ยอยู่ระยะนี้นะครับเนี่ย นี่แหละครับอยู่ระยะนี้พอดีนะครับ2ตาเราไม่สามารถที่จะไปเอาไม้บรรทัดหรือว่าตลับเมตรไปวัดได้นะครับแต่เรากะเอานะครับเรากะคาดคะเนเอาคือ2ตานี่กำลังสวยนะครับ2ตานี่กำลังสวยนะครับนะ2ตาเนี่ยครับ ก็คือประมาณเนี่ยครับ นะ ประมาณก็นิ้วโป้งหนึ่งนะครับความยาวนิ้วโป้งหนึ่งนะครับกำลังสวยนะครับความยาวนิ้วโป้งหนึ่งนิ้วโป้งมือนะครับความยาวนิ้วโป้งมือหนึ่งนะครับ นะครับความลึกนะครับความลึกก็คือความยาว1นิ้วโป้งนะประมาณ2ตาอย่างเงี้ยสวยนะครับแต่ถ้าบางครั้งนะครับบางครั้งหรือว่าบางคนนะครับเขาจะ บางครั้งบางคนไวนะไวเกินเขาเรียกไวตะเลิดนะก็เสียบแปะๆไว้ไงนะแปะๆไว้พอลมมา พอคือยังไม่งอกรากพอลมมาฝนมาก็ ล้มนะครับเราก็ต้องมาตั้งใหม่เสียเวลานะครับหรือบางที บางครั้งนะครับหรือบางครั้ง พอรากกำลังจะออกฝนมาเอ็นแบบนี้ครับเอ็นแบบนี้พอเอ็นแบบนี้ รากฝั่งนี้ขาดนะครับก็เลยจะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมจะได้ข้างเดียวนะครับอันนี้ผลเสียของการปลูกตื้นนะแต่ระดับการปลูกก็ควรจะอยู่1โป้งนิ้วมือนะครับก็คือ2ตาเนี่ยนะครับนะ2ตา เสียบลงไปจะพอดีนะครับส่วนการปลูก ถ้าปลูกลึกนะครับถ้าปลูกลึกผลของ ข้อดีของการปลูกเกิน2ข้อหรือว่าปลูกลึกหน่อยก็คือ ทำให้ อัตราการรอด ของต้นมันสูงอัตราการล้มนี่แทบจะไม่มีนะครับเวลาโดนฝนโดนแดด แต่นะครับแต่มันจะเป็น ยิ่งลึกนะครับปลูกลึกแล้วมันจะเป็นโป้งนะครับ ปลูกลึกแล้วมันจะเป็นโป้งมันจะเป็นข้อนะครับเป็นข้อเหมือน นี่นะครับผมใช้ดู นี่นะครับนี่คือผลของการปลูกลึกเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือผลของการปลูกลึกนะครับอันนี้เกือบคืบเลยนะครับปลูกลึกแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นโป้งเป็นข้อแบบนี้นะครับนะ เหมือนหัวมันนกเหมือนหัวมันเหน็บนะครับเหมือนหัวมันอะไรสักอย่างเห็นไหมครับนี่คือ นี่คือผลของการปลูกลึกนะครับ ก็คือการปลูกมันก็คือ ระยะการ จิ้มลงไปในต้นในดินก็ควรจะอยู่ราวๆประมาณ1โป้งนิ้วมือนะ1โป้งนิ้วมือก็คือ2ข้อ2ตาของต้นมันนะนั่นระยะคือ ระยะปลูกที่สวยนะครับ ที่ จะได้ผลผลิตดีนะครับ อันนี้สำหรับอันนี้คือปลูกลึกนะ เห็นไหมปลูกลึกอันนี้โหอันนี้กับคืบนะครับนี่รอยปลูกอยู่นี่นะนี่รอยปลูกอยู่นี่นะครับ จากนี่เอาดูนะครับ เห็นไหมครับ จ้ำเอาจนแบบมิดเลยครับเห็นไหมมิดโคนเลยเห็นไหม นะครับ ผลของการปลูกลึกนี่ลักษณะนี้เห็นไหมจะได้หัวแบบนี้ครับ หัวเหมือนหัวมันนกเหมือนหัวมันเหน็บนะกลมๆนะครับนะเหมือนลูกกระสุนเลยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่มันละ ครับอันนี้วันนี้มาลุยดินแดงแล้วครับดินดงนะดินดงที่บ้านนี้เขาเรียกดินดงที่บ้านหมู่บ้านผมก็มีทั้งดินดงทั้งดินโคกนะดินดงคือดินแดงนะครับ ส่วนดินโคกคือดินทรายดินทรายมัน ออกหมดแล้วนะต่อไปก็ลุยดินแดงครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี วิธีการดูแลการปลูก พืชผัก ทุกชนิดนะครับทุกชนิดตอนนี้มาลุยเรื่องมันสำปะหลังก่อนนะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าวิธี การปลูกตื้น หรือปลูกลึกนะมันมีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับกับ มันสำปะหลังของเรานะครับแล้วก็ดินแดงกับ ดินโคกนะดินแดงกับดินขาวนะ มันมี การ ดูดซับน้ำหรือว่าผล ของผลผลิตนะมันแตกต่างกันอย่างไรครับดูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ